ป้าป้าป้าผู้ประกาศข่าวชายใส่แว่นที่ชอบโชว์เสียวในที่สาธารณะอ่ะใช่ชื่อเล่นว่าอไหมแล้วก็ชื่อจริงกอไก่อยู่ช่องมออะไรประมาณเนี้ยนะตอนแรกอีป้าก็ไม่รู้จักหรอกแต่ตอนเนี้ยเต็มตาเลยจ้าพ่อ
จากกรณีข่าวร้อนนะคะที่ทำเอาหลายคนเดากันไปมากมายเลยละค่ะ หลังจากที่เพจดังอย่างท่านเปาค่ะ ได้ออกมาเปิดภาพลับของผู้ประกาศข่าวชายช่องดังชอบโชว์ของลับในที่สาธารณะ พร้อมกับเปิดคำใบ้ล่าสุดนะคะ วงในค่ะพูดแล้วโดนปลดจริงไหมขณะที่ด้านเจ้าตัวค่ะออกมายอมรับแล้ววันก่อนค่ะท่านผู้ชมคะทำเอาฮือฮากันยกใหญ่เลยค่ะ เมื่อเพจดังนะคะ อย่างท่านเปาออกมาโพสต์ว่าความลับในห้องมืด ผู้ประกาศข่าวชายใส่แว่นสายเอาดอชอบโชว์เซลในที่สาธารณะ ห้องน้ำปั๊มทางรถไฟ ถ่ายคลิปเปิดกลุ่มลับ แล้วก็มีการระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าใส่แว่นไม่ใช่นักข่าวภาคสนาม คนนี้นั่งอ่านในสตูค่ะ พร้อมกับได้มีการแปะภาพประกอบเอาไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็นภาพบางส่วนค่ะ จากสถานที่สาธารณะต่างๆที่ผู้ประกาศข่าวคนดังกล่าวเนี่ยไปโชว์เสียวเอาไว้ ขณะที่ในคอมเมนต์ค่ะต่างก็คาดเดากันไปมากมายนะคะ รวมไปถึงการพูดแซวด้วยค่ะ จนทำเอาทางด้านผู้ประกาศข่าวชายหลายคนเนี่ยต้องออกมาแก้ข่าวให้ตัวเองกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไก่ภาสิทธิ์นะคะหนึ่งในรายชื่อที่ถูกชาวเน็ตค่ะเข้าไปแซวนะคะ ก็เจ้าตัวเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์เคลียร์แบบชัดๆเลย โดยบอกว่าไม่ใช่ผมแน่นอน มีการโพสต์รูปขาของตัวเองนะคะ ผ่าน ไอ จี Story ด้วยแล้วก็ระบุแคปชั่นนะคะว่าขานั้นไม่ใช่ผมนะครับ ขาผมใหญ่กว่าเยอะหรือแม้แต่ทางด้านของผู้ประกาศข่าวใส่แว่นรุ่นใหญ่นะคะ อย่างคุณสรยุทธสุทัศนจินดาค่ะ ก็ไม่รอดถูกแซวเหมือนกัน จนเจ้าตัวเนี่ยได้มีการออกมาโชว์ขากลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ให้ดูกันเลยนะคะ หลังจากที่มีชาวเน็ตแซวว่าใช่คุณสรยุทธหรือไม่ โดยเจ้าตัวก็บอกว่าดูขาผมเนี่ยจะรู้เลย มันเหมือนไหมขาผมใหญ่ ขาเหมือนป้า
มันเหมือนไหมขาผมใหญ่ ขาใหญ่มาก ขาเหมือนป้า
ซึ่งล่าสุดกับท่านผู้ชมค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพจดังอย่างอีป้าข้างบ้านค่ะ ที่นับได้ว่าเจ้าของเพจเป็นคนหนึ่งในวงในเลยนะคะ ข่าวแน่นข่าวไวมากค่ะงานนี้นะคะ เพจอีป้าข้างบ้านค่ะ ได้มีการออกมาเฉลยว่าสรุปผู้ประกาศข่าวคนดังกล่าวนั้นที่โชว์เสียวเนี่ยถูกปลดจริงไหม ทั้งยังบอกอีกว่างานนี้นะคะ เจ้าตัวเนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะว่าเป็นเขาจริงๆ แต่ก็นานแล้วงงเหมือนกันว่าทำไมเพิ่งจะหลุดค่ะ
ป้าป้าป้าผู้ประกาศข่าวชายใส่แว่นที่ชอบโชว์เสียวในที่สาธารณะอ่ะใช่ชื่อเล่นว่าอไหมแล้วก็ชื่อจริงกอไก่อยู่ช่องมออะไรประมาณเนี้ยใช่คนนั้นหรือเปล่านะ สรุปแล้วเขาทำจริงเหรอเนี่ยแล้วเอ๊ว่าได้ข่าวว่าจะโดนปลดจากช่องเราจริงไหมอ่ะวันก่อนใช่ไหมมันมีข่าวผู้ประกาศข่าวชายชอบโชว์เสียวในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำปั๊มทางรางรถไฟอะไรนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาใช่ป่ะตอนนี้มันก็มีแต่ละเพจออกมาเปิดประวัติแล้วก็เปิดหน้าเรียบร้อยไปแล้วนะตอนแรกอีป้าก็ไม่รู้จักหรอกแต่ตอนเนี้ยเต็มตาเลยจ้าพ่อ เรื่องนี้ป้าไม่ขอยุ่งแล้วกันแต่ว่าอักษรย่อเขาก็คือชื่อเล่นก็คือออ่างและชื่อจริงก็คือกอไก่อะไรประมาณนี้พวกแกไปหากันเอาเองเพราะว่าแต่ละเพจเขาเปิดหน้ากันแล้ว อันนี้ฉันจะไม่ยุ่งแต่ว่าล่าสุดใช่ไหมเจ๊เคจากคมชัดลึกเขามาบอกว่าพี่แว่นออกมายอมรับแล้วนะว่าเป็นเขาเองแต่ว่าเรื่องนี้ผมทำมานานแล้วนะครับแล้วไม่คิดว่ามันจะหลุดออกมาอุ้ยอีป้าแล้วถ้าเขาเจอข่าวแบบนี้ไปหน้าที่การงานของเขาจะรอดไหมล่ะพวกแกเอ๊ะออกกันใช่ปะคือฉันจะบอกว่าเรื่องนี้อีเจเคอีเจเคนะอีเจเคจากคมชัดลึกนางเล่าว่าพี่แว่นก็ยังไม่ถูกพักงานนะจ๊ะสรุปก็ยังไม่ได้ลาวงการจากวงการข่าวอะไรไปไหนใดๆทั้งนั้นต้นสังกัดเขาบอกว่ายังอยากจะเอาไว้อยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเนาะอะไรประมาณนี้แต่พี่แกเองเขาอาจจะพักๆไปเองแล้วประมาณนั้นละมั้งเพราะว่าเขินไงรอจนข่าวเงียบนั่นแหละฉันว่า จริงๆเรื่องนี้มันน่าสงสัยอยู่ตอนไหนรู้ป่ะพอพี่แว่นบอกว่าเนี่ยผมทำมานานแล้วนะครับทำไมเพิ่งมาหลุดเออฉันก็งงเหมือนกันว่าทำไมเพิ่งมาหลุดแน่ฮันแน่บอกมาสิว่าใครเป็นคนปล่อยใครเป็นคนทำมาบอกหน่อยซิคลิปลับอะไรพวกเนี้ยสำหรับเรื่องนี้ใช่ป่ะสำหรับฉันนะสำหรับอีป้าใช่ไหมมันเป็นรสนิยมทางเพศอะถูกแล้วแต่ว่าการที่แบบว่าจะต้องมาเปลยในที่สาธารณะอันนี้พี่อาจจะมีความผิดนะ อดีต